สำหรับการให้คะแนนนะครับ ทางคณะอนุกรรมการ
นี่จะรีบไปไหนฮะโกงกินบ้านเมืองเสร็จแล้วจะหนีบ้านฉันไปหรือไงฮะ ป้าเข้าใจผิดแล้วนะคะ ตอนนี้ เป็นคนดีแล้ว จะเป็นนักการเมืองที่ดี ป้าแล้วก็ประชาชนค่ะ เชื่อยากคนอย่างหล่อนก็เป็นคนดียาก มีอะไรตาม ได้ค่ะ มีกฎสามประการหนึ่งคุณธรรมสองซื่อสัตย์ ป้าขอบใจมากเลยนะจ๊ะป้าเชื่อนะจ๊ะว่าต่อไปถ้าสังคมมีคนแบบนี้มากเนี่ยสังคมของเราจะต้องเจริญมากเลยจ้ะแล้วป้าเองก็เป็นคนหนึ่งที่จะให้
เย็ดโคตรหล่อ
1705 ณ ประเทศฝรั่งเศสนะคะมีจุดมุ่งหมายแรกที่จะสอนให้เยาวชนอ่านออกเขียนได้
ว่างมาช่วยๆกันหน่อย
คิดเลขเป็น และก็มีหลักศาสนาเป็นแนวทางให้ประพฤติตนเป็นคนดีค่ะโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนั้นตั้งอยู่ในหมู่บ้านเศรษฐกิจเขตบางแคกรุงเทพนะคะ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2504 ดำเนินการโดยมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย สอนวิชาสามัญตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 เป็นหนึ่งใน 14 โรงเรียนนะคะที่ดำเนินการสอนโดยประดาคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยค่ะ ปัจจุบันนะคะมีอธิการบดีโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะคือปราดาเดชาชัยศรีพิจารณ์ค่ะ ผู้แสดงในชุดนะคะคิดผิดนั้นประกอบด้วย นายเจริญศักดิ์สาโร นายจิรวัฒน์น้อยเกริกกิจ นายพานุวัฒน์วิเศษสิริ นายวิทยวัฒน์กาศยปนันท์นายกรพจน์สืบชมพู นายพันศักดิ์พวงไพโรจน์ นายรัตนโชติวัฒนเรืองรอง นายกำพลตันติชัยประกรณ์ นายภัทรพงษ์จารุสุวรรณภูมิ นางสาววิไลรัตน์พิเชษฐ์วีรชัยนะคะ ควบคุมการแสดงโดยอาจารย์จรัญน้อมอิ่ม และอาจารย์สุภกรศรีอายุค่ะ เนื้อหาละครโดยย่อนะคะของเรื่องคิดผิดนั้นกล่าวถึงนายตำรวจมือปราบนะคะ โชว์ฝีมือในการจับกุมยาบ้าได้จำนวนมาก ผู้บังคับบัญชาก็ชื่นชมยินดีนะคะ เมื่อกลับมาถึงบ้านภรรยาก็ดีใจด้วย และการเตรียมตัวเปิดเทอมของลูกก็เป็นภาระที่รออยู่นะคะ จึงเกิดความคิดที่เปลี่ยนไปโดยการติดต่อกับเจ้าของยาบ้าในการติดต่อธุรกิจที่ผิดกฎหมายขึ้นนะคะ เช้าวันเปิดเทอมนั้นภรรยาไปส่งลูกชายไปโรงเรียนพร้อมเสื้อผ้าใหม่ กระเป๋าใหม่ และรถคันใหม่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะลูกน้องเจ้าของยาบ้าขับรถบรรทุกชนนักเรียนหน้าโรงเรียนนะคะทำให้ลูกชายและภรรยาเสียชีวิต และจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่าคนขับรถกินยาบ้า จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุ และนายตำรวจมือปราบก็ต้องถูกจับกุมเนื่องจากยักยอกนำยาบ้าไปขายนั่นเองนะคะ นี่ก็คือเนื้อหาของละครโดยย่อนะคะ ในเรื่องคิดผิดจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเชิญรับชมค่ะ
2 วันผ่านมาหลังจากการจับกุมยาบ้าได้ครั้งใหญ่กว่า1 ล้านเม็ด พันตำรวจโทแสนนับสิบหมื่น ก็ได้รับการกล่าวถึงในความสามารถสมกับเป็นสารวัตรปราบปรามมือหนึ่งของกองปราบปราม
โอ้โห งานเงินเต็มโต๊ะเลยนะ
งานเยอะ
อืมครับ
เมื่อวานที่บ้านสารวัตรได้ดูข่าวหรือเปล่า
อ๋อข่าวผมไม่ได้ดูฮะ ผมนอนเมื่อคืนทำงานหนักครับจับยาบ้าทั้งคืนเลยจ้ะ
ช่วงนั้นเราจับยาบ้า
นี่จ่า นี่หนังสือพิมพ์ลงเมื่อเช้านี้ผมไปตลาดมาเห็นไหมครับจ่า
อ๋อนี่วันนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ นี่ไงจ่า กองปราบปรามจับกุมยาบ้ากว่าล้านเม็ดพร้อมผู้ต้องหาครบเป็นไงครับจ่า
ว่าอย่างนี้เราก็ดังกันใหญ่แล้วดิ
ดังเดี๋ยวท่านก็ได้เลื่อนยศแล้วจ่า
ว่ายาบ้าครั้งนี้ที่เราจับได้ผมว่ามันเป็นล้านล้านเม็ดนะเนี่ย
ใช่กว่าล้านเม็ดนะถ้าคิดเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยจ่า
ว่าเป็นร้อยร้อยล้านเลยแหละตอนเนี้ย
เป็นร้อยล้านนะถ้าเงินเนี่ยนะอยู่กับเราเนี่ยนะสบายเลยนะจ่านะ เล่นนะจ่าแหละเล่นนะพูดเล่น
จะตอบวันนี้ใช่ไหม
อ้าววันนี้ไงจ่า
ลอตเตอรี่สักหน่อยนึง
โอ้โหจ่าเล่นหวยเหรอ
ซื้อมาสองสามใบเท่านั้นแหละ
จ่า
เอาทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
อ้าวสวัสดีครับผู้กำกับครับ
สารวัตรแสน ครับ คุยเรื่อง ผมขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะเนี่ย คุณนี่เยี่ยมจริงๆ
ครับ
ผมภูมิใจในตัวคุณมากเลยเนี่ย ครับผู้กำกับ คุณสามารถไปจับยาบ้ามาได้ครบล้านกว่าเม็ดเนี่ย
ครับ
โอ้โหเป็นชื่อเสียงของกองปราบเลย
ครับ
ส่วนเรื่องงานแถลงข่าวที่จะจัดให้คุณเนี่ย ผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีแล้วกันว่าจะเป็นวันไหน
ขอบคุณมากครับผู้กำกับ
และยังมีอีกงานหนึ่งนะที่ว่าเราจะต้องนำยาบ้าที่จับมาได้เนี่ย ส่งไปที่สำนักงานปปส
ครับ
โดยเราจะต้องนับอีกครั้งหนึ่งว่ามีจำนวนเท่าไหร่
ตอนนี้เรายังไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนใช่ไหมครับผู้กำกับ
ใช่แล้วต้องนับอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คุณทำได้ไหม
ได้ครับผู้กำกับ
โอเคนะอย่าให้พลาดนะ
ขอบคุณมากครับ
ผมต้องไปก่อนแล้ว
จ่าเที่ยงนี้ว่างไหมเนี่ย
ว่างไปไหนอ่ะ
เอาไปทานข้าวดีกว่าเอางี้มื้อเนี้ยผมเลี้ยงเอง
จริงเปล่า
แต่มื้อหน้าจ่าออกมั่งนะ
เลี้ยง
สบายจ่า ไปไปเชิญนะ อ๋อร้านอาหารอยู่นู่นนะฮะ
ภรรยาของสารวัตรแสน หลังจากมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือน้องบูม ก็ออกจากงานมาเป็นแม่บ้าน ซึ่งสถานภาพของครอบครัวของเธอ ก็เป็นแบบทั่วไปไม่ถึงกับมีฐานะดีมากนัก
อ้าวทำอะไรอยู่จ้าแม่
อ๋อสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับลูกลูกไปเอาน้ำให้พ่อหน่อยป่ะหิวน้ำเหลือเกิน
วันนี้เป็นไงคะเหนื่อยหรือเปล่าคะ
ก็เหนื่อยธรรมดาแม่โอ้ย โอ้บอลน้ำเนี่ย
เออ เรื่องเมื่อวานอ่ะที่พี่จับยาบ้ามารู้สึกว่าจะดังไปใหญ่แล้วนะรู้เปล่า
ร้อน อ๋อ
เนี่ย
อืม
วันนี้นะฉันไปตลาดมานะคนนะเขาคุยกันให้แซ่ดเลยว่าพี่นะเก่งอย่างนู้นอย่างนี้สงสัยนะให้ได้เลื่อนขั้นอีกแน่เลยนะเนี่ย
อ๋อแม่ไปตลาดมานี่พ่อก็ไปพ่อก็ซื้อหนังสือพิมพ์มานี่ไง เป็นไงลงพ่อโด่งดังมาใหญ่ตลาดอ่ะเขาทักกันทั่วเลย
ลงหน้าหนึ่งเชียวนะคะเนี่ย
อืม
หน้าหนังสือพิมพ์มันมีหน้าเดียว
โอ้หิวน้ำ เดี๋ยวลูกเอาเงินไปกินขนมนะครับมา
เออเนี่ย
เอาทำอะไรอยู่จ้าแม่เนี่ย
ข้าวค่ะ
รีดผ้า แม่นี่มีมุกตลอดเลยนะ
เนี่ยพี่รู้ไหมคะว่าดีแล้วนะเนี่ยที่พี่นะ จับยาบ้าได้หรือเปล่ามันจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะรู้ไหมเนี่ย
ใช่ดิเยาวชนประเทศไทยเนี่ยนะจะได้ไม่ติดยากันไง
ใช่ถ้าเราไม่จับนะจำนวนยาบ้านะมันจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันจะทำให้แพร่กระจายไปสู่ชุมชนต่างๆได้
อืม โอ้ย
พ่อจะทำอะไรอะคะ
ง่วงเหลือเกิน พ่อจะนอนอ่ะ
เออเนี่ยพ่อเมื่อคืนน่ะแม่เขาโทรมาแหละ
เอ้าโทรมาว่าไงอ่ะ
เอ้าก็เรื่องเงินที่พ่อยืมไปไงหลายเดือนที่แล้วอะ
โอ้ย มันตั้งนานแล้วนะแม่ เรายืมมาเท่าไหร่นะพ่อลืมไปหมดแล้วเนี่ย
200,000 บาทนี่คะ
ตั้ง200,000 บาทแม่ก็รู้นะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ดีพ่อก็ไม่มีเงินแม่ก็เข้าใจพ่อหน่อยสิ
อ้าวพ่อแล้วเงินยืมเขามาไม่ต้องใช้เขาหรือไง
ก็เข้าใจพ่อต้องใช้เนี่ยพ่อต้องรับภาระของครอบครัวนะแม่อยู่บ้านเลี้ยงลูกธรรมดาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนี่สบายนี่ใช่พ่อ
อ้าวพ่อแล้วที่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เพราะพ่อเหรอที่พ่อให้ฉันออกจากงานเนี่ย
โอเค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 พ่อผิดเอง แม่เงียบไปเลย เบื่อจริงมาบ้านมีแต่ปัญหา
อ้าวพ่อแล้วที่เป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่เพราะพ่อเหรอที่เอาเงินอะไปแทงบอลทำนู่นทำนี่ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากมายนี่ลูกก็กำลังจะเปิดเทอมต้องไปเรียนค่าหนังสือค่าชุด
พอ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 
นักเรียนอีก ค่าน้ำค่าไฟเดือนนี้อีกค่าเช่าบ้าน
เงียบสักที เงียบสักที แม่เงียบสักทีนะปัญหาต่างๆเนี่ยนะเดี๋ยวพ่อจัดการเอง กลับมาก็มีแต่ปัญหาพ่อไปอาบน้ำดีกว่าเบื่อ
เนี่ยฉันพูดทีไรนะพี่ก็เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยฉันไม่อยากจะพูดกับพี่แล้วนะ
เบื่อเบื่อเซ็ง
เจ้าของกิจการขนส่ง และเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ ที่ไม่มีตำรวจคนใดสามารถหาหลักฐานเอาความผิดกับเขาได้เลยสักครั้งเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรครับเสี่ย
ใครตดวะ บอกมึงกี่ครั้งกี่หนแล้ว เวลามึงตดอ่ะกลิ่นมึงระดับเดียวกับกูเลย
รู้แค่ว่า
ปาก
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าผมตรวจก่อนแล้วกันครับ
เออไม่ได้เว้ยไปกูอ่ะเล่นมึงเสร็จ แล้วนี่กี่โมงกี่ยามแล้ววะป่านนี้ใส่ไม่มา เหลือ
ครับ
ไปหน้าบ้านดูเลย
เสี่ย
เต็งกูปวดหลังว่ะ
ครับเสี่ยเชิญนะ
โอ๊ยบ้าเหรอ บ้าดีหรอก
เสียนั่งนะ
ตัวครับ ล้าง
ครับ
มาดี
มาแล้วครับเสี่ย
โอ้ย ก้านคอหนักแล้วเปล่า
พ่อครับเสี่ย
แล้วเนี่ย กูบอกว่าไอ้ของอ่ะทำไมมันทำพลาดแล้ววะ
ก็ตำรวจมันยิงสายอะครับ ผมไม่รู้จริงๆตอนนี้หาตัวมันอยู่
เฮ้ย แล้วนี่จะทำไงเนี่ยของกูอ่ะหลายสิบล้านนะเว้ย พลาดทำพลาดเป็นประจำเลยไม่ไหวว่ะ
คือผมพอรู้จักกับคนในกองปราบครับที่จับ ยาไปเดี๋ยวผมจะติดต่อเอายามาให้ครับ
เท่าไหร่ก็ได้นะเว้ยกูยอม แต่ว่ากูไม่อยากให้มึงแบบเสียเงินไปอ่ะ มึงเอาเงินไปเลยนะเว้ยเท่าไหร่ก็ได้ แล้วมึงต้องทำงานให้สำเร็จนะเข้าใจไหมเซ็ง
ครับ ครับเสี่ย
เงินนี่คือเท่ากับชีวิตมึงเลยนะเว้ยเอาไป ไปได้ เฮ้ยไอ้แสง
ครับ
นี่มึงกลัวกูแล้วเหรอ
ครับ กลัวครับ
เนี่ยกูให้เวลามึงอาทิตย์นึงนะเว้ย ทำงานให้สำเร็จรีบไปรีบมาล่ะ ไปเราเก็บค่าแผงที่ศาสตร์มาดีกว่า
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรเสี่ย ครับเสี่ย
ใครตดอีกแล้ววะ กูอะอยู่ระดับเนี้ยโคตรเหม็นเลยมึงรู้ไหม แม่ไป เอาคนจากกลิ่นไหม
เนี่ย
เหม็นว่ะแถวเนี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ดิ
นี่เจ๋งจะพาผมไปไหนเนี่ย
งานมึงทำ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เออ
กำลังยุ่งอยู่
มึง
มีอะไร
พอรู้จักไอ้นี่ไหมเหรอไอ้ตำรวจอ่ะในกองปราบอ่ะ
ก็พอรู้จักที่ให้ผมทำอะไรอ่ะ
เรื่องยาที่โดนจับไปอ่ะ ว่าไงพี่มีข้อเสนออะไรให้มันเปล่า
เออ กูมีข้อเสนอว่าให้ตังค์มันล้านหนึ่งอ่ะ เพื่อแลกเอายาบ้ามาแสนเม็ด
ถ้าเอายาบ้าออกมา
เออ
แล้วไงต่อพี่
แล้วเดี๋ยวกูจะเอายาบ้าปลอมไปให้มัน
ทำยาบ้าปลอมส่งไป
เออ
ให้ติดต่อตอนไหนอ่ะ
ได้เปล่า ตอนนี้เลย
เปลืองค่าโทรศัพท์นะ
โอ้
097986268
เฮ้ย
ฮัลโหล สารวัตรเหรอ เออผมเองอ่ะไม่ต้องรู้หรอกผมเป็นใคร อะไรนะ ผมรู้ว่าตอนนี้ผมมีข้อเสนอให้สารวัตรนะ ผมมีค่าตอบแทนให้สารวัตรด้วย ข้อเสนอของผมคือ สารวัตรอ่ะเป็นผู้ที่นำยาบ้าออกมาใช่ไหม ผมต้องการยาบ้าสักจำนวนหนึ่ง ผม อ๋อ ผมมีค่าตอบแทนสารวัตร1 ล้านบาท ไม่เยอะไปหรอครับงานง่ายๆเงินเยอะๆอย่างนี้ สารวัตรจะทำหรือเปล่า เรื่องนั้นไม่ต้องตกใจเดี๋ยวผมจะทำยาบ้าปลอมส่งไปให้สารวัตรแล้วกัน สารวัตร ไม่ต้องเครียดผมให้เวลาสารวัตรคิดสักหนึ่งคืนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะติดต่อกลับไปใหม่ โอเคไหมฮะโอเคครับสวัสดีครับ
คิดว่าทำได้ไหมหนังงานเนี้ย
คิดว่ามันได้นะเพราะตอนนี้ที่ผมคิดว่าสารวัตรกำลังเดือดร้อนเงินอยู่1 ล้านบาทน่าจะ
ต้องให้ได้นะชีวิตกูเลยนะ
ได้ที่ผมทำให้พี่ได้
อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
กลับแล้วจ้ะแม่
เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะงานแถลงข่าววันนี้
ก็นิดหน่อยอ่ะ
เหรอคะ
นักข่าวสื่อมวลชนเต็มไปหมดเลยพี่ไปแถลงข่าวยาบ้าไงจ้ะแม่ นี่แม่วันนี้นะพ่อมีข่าวดีอะไรจะบอกแม่ด้วย
คะ ข่าวอะไรคะ
แม่จำได้ไหมที่วันก่อนเรายืมแม่หลินมาเรายืมมาเท่าไหร่นะ
200,000ไงคะ
200,000อันนี้แม่เอาไปเลย200,000นี่เลย
โหพี่ทำไมพี่เอามาจากไหนคะเนี่ย เยอะขนาดนี้เลยนะคะ
ก็อ๋อนี่เดี๋ยวพ่อจะอธิบายให้แม่ฟังนะอย่างนี้แม่ ก็เสียเหมาเอ้ย ก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะเขาบอกพี่มาเขาให้พี่มาที่ไปนำจับยาบ้าเนี่ย เขาก็ให้รางวัลพี่มาแต่แม่ไม่ต้องไปตกอกตกใจไปนะทำไมพี่ได้เยอะเพราะตำรวจคนอื่นอ่ะไม่ได้เหมือนพี่หรอกอย่าไปบอกใครล่ะ
ทำไมอะคะ
อย่ารู้เถอะนะแม่ เออ แล้วลูกเราไปไหนเนี่ยลูกบูมของเราเนี่ย
อ๋อลูกปูไปเล่นบ้านเพื่อนนะจ๊ะพ่อช่วยไปรับทีนะ
ไปเล่นที่ไหนนะลูกเราเดี๋ยวนี้
ไปตั้งนานแล้วแหละพี่ไปตามทีแล้วกันนะ
เหลวไหล ลูกบูม ลูกบูมของพ่อไปไหนครับเนี่ยลูกบูมเห็นไหมครับ ลูกบูม
เอ๊ะ ทำไมพี่แสงได้เงินมาเยอะจัง การจับยาบ้าเขาให้รางวัลมากขนาดนี้เชียวเหรอ โอ๊ย ช่างมันเถอะ เอาเงินไปใช้แม่ก่อนก็แล้วกัน
แต่เรื่องสั้นๆว่าวิธีการ
ว่าสิทธิที่กำหนด
พบกับข่าวภาคเที่ยง จากการที่มีการจับกุมยาบ้าได้กว่าล้านเม็ด และได้มีการนำยาบ้าส่งสำนักงานปปส สายสืบได้รายงานมาว่า มีการยักยอกนำยาบ้าออกไปจำนวนหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นการกระทำของคนวงใน และทางตำรวจจะติดตามหาเบาะแสเรื่องนี้ต่อไปในไม่ช้า จบข่าว
อ้าวแม่ฟังข่าวอะไรอยู่เหรอจ๊ะเนี่ย
อ๋อข่าวยาบ้าที่พี่ไปจับมาไงจ๊ะ
เอ้ามีข่าวงี้ด้วยเหรอ
เออ
แล้วเขาว่าไงล่ะ
เออเนี่ยพี่ทำไมเหรอเขาบอกว่าเนี่ยยาบ้าที่พี่ไปจับมานะมันมีส่วนหนึ่งอ่ะที่มันหายออกไปอ่ะ พี่จำได้ไหมเนี่ยแล้วพี่รู้เห็นเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยตำรวจนะเป็นคนยักยอกออกไปแหละ
อืมพี่ไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยนะมีข่าวงี้ด้วยเหรอ
ใช่สิจ๊ะเนี่ยพี่รู้ไหมถ้าพี่รู้นะว่ามันเป็นใครนะพี่จับมันแล้วไล่มันออกเลยนะคนอย่างเงี้ยนะมีไว้อะไม่ดีต่อประเทศชาติของเรารู้ไหม
มันเลวใช่ไหมแม่ ถ้าพี่รู้นะพี่ก็ไล่ออก
ใช่
ไปดีกว่าลูกไปหาอะไรเล่นกันเบื่อเหมือนอีกแล้ว
เดี๋ยวอีดิ
ครับเฮีย
เฮ้ยนั่งได้เว้ย เฮ้ยนี่ทับหัวมึงเลยวะ เจ๋งงานจะได้เลย เก่งจริงๆเลย เฮ้ย ข้าหัวกูเลยเหรอ
ครับ
เกินไปแล้วนุ้ย
งั้นเดี๋ยวผมนวดให้เสียแทนแล้วกันนะครับ
เออดีดี เฮ้ยขากูนะเว้ยไม่ใช่ขาไก่ เดี๋ยวไข่ไก่แยกจากกันยุ่งเลย
ครับเสีย
เออ ไอ้แสงมาก็ดีละ ทำงานดีนี่หว่า เดี๋ยวกูจะให้รางวัลมึงหน่อยแล้ว เอารางวัล กูจะตบรางวัลได้อย่างราม ไอ้แก้ว แล้วเนี่ย ยาบ้าที่ให้เอามาเอามาเปล่า
เอามาครับ ส่งงานเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเอามาส่วนหนึ่งเปล่า
เก็บไว้ครับ
เท่าไหร่
5,000ครับ5,000 เมตร
เนี่ยเดี๋ยวต้องเสียเขาเรียกอ่ะที่สิงห์บุรีอ่ะบอกให้รีบทำรอบเร็วๆอ่ะเอาไปให้มันกินเยอะๆนะเว้ยพวกคนขับรถอ่ะทั้ง30 เที่ยวเลย
เที่ยวเลยครับ
เออ ไปรีบไปรีบมา เฮ้ยเรา วันนี้ เดี๋ยวกูเลี้ยงถ้ากูได้กูเล่นไปเยอะ
ครับ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์เว้ยเขาเว้ย
ไอ้เสงสามารถใช้เงินซื้อความซื่อสัตย์ในหน้าที่ของตำรวจ ผู้มักมากในเงินทองมากกว่าเกียรติยศชื่อเสียง ความเสียหายอันจะเกิดขึ้นตามมาภายหลัง จากการกระทำของมันในครั้งนี้
ผมไม่ค่อยได้นอนเลย สักหน่อย
หยุดนะเจ้าที่ตำรวจ
โอ้ยเสงอ่ะ
น่ากลัวไปได้แค่นี้เอง
งานเพิ่งเสร็จไป โอ้พี่วันนี้พี่มาพี่มีอะไรปะเนี่ย
เออมีงานให้ทำ
ผมเหนื่อยดิ
มีงาน
ส่งยาบ้าอีกแล้ว
ว้าส่งเอง
อ้าวทำอะไรอีกอะ
ส่งปูน
ส่งปูน
เออ
ให้ผมส่งปูน กี่เที่ยวพี่ส่งที่ไหนเนี่ย
สระบุรี
สระบุรี
เออ
กี่เที่ยว
30
อย่างบ้าเจ้า30 เที่ยว
ต้องทันเว้ย
จะทันได้ยังไงพี่ส่งวันไหนเริ่มวันไหนเนี่ย อะไรเนี่ย
จ้า เอาให้มันกิน ทำงานพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้เช้าเลย
นี่ลูกน้องผมยังไม่ได้นอนเลยพี่
ก็ให้มันกินไปดี
พี่พูดง่ายโอเคพี่ผมจะทำให้พี่แล้วกัน
ทำไม่ได้นะ รับปากแล้วอ่ะ
แล้วเจอกัน
เอาลูกเสร็จยังจ๊ะ
เสร็จแล้วครับแม่
เป็นไงบ้างคะกางเกงใส่ได้ไหม
ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยครับ
วันนี้เปิดเทอมวันแรกตั้งใจเรียนนะครับ
ครับผม
อย่าให้เสื้อผ้ามันเปิดนะลูกนะ
ครับ
สวยเลยเช่นนี้เมียฉัน โอ้วันนี้ลูกเปิดเรียนวันแรกนะครับตั้งใจเรียนนะครับลูกนะ
ครับผม
โอ้โหเสื้อผ้าใหม่เลย โอ้ยเป็นไงเสื้อพอดีไหมครับ
พอดีครับ
หล่อจริงลูกเรานะใส่ชุดเสื้อผ้าใหม่
เอาแล้วพี่ยังไม่รีบไปทำงานอีกเหรอจ๊ะสายแล้วนะ
เออจะเข้าเวรแล้วนี่จะ8 โมงแล้วนะนี่แม่จะ8 โมงรีบเร็วๆเลย
ลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
เร็วลูก
วันนี้พ่อมีข่าวดีอะไรจะบอกแม่อีกอย่าง
ข่าวอะไรจ๊ะ
เมื่อวานอ่ะพ่อไปดาวน์รถมาป้ายแดงเลยนะแม่
เออ
นี่ไงแม่ขับนะระวังไปชนเด็กคนอื่นเขานะ
ค่ะ
ขับดีๆล่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะจ๊ะ เออ ไปเรียนได้แล้วลูก
สวัสดี
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วนะพี่นะ
เอ้ยเดี๋ยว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 ลูกครับวันนี้เลิกกี่โมงนะครับ
ค่ะ
3:40ครับ
3:40เดี๋ยวอย่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวพ่อไปรับลูกนะครับ 3:40ที่โรงเรียนแล้วพ่อแม่ลูกเราไปทานข้าวด้วยกันนะครับสองคนดีไหมครับ
ครับ ค่ะค่ะ
ลูกครับอยากทานอะไรครับ
อยากกินสุกี้ครับ
โอเคครับสุกี้ MK เย็นนี้พ่อเลี้ยงเอง
ค่ะรีบๆมารับนะคะ
จับดีๆเลยโอเค
ค่ะไปแล้วค่ะ
โอ้เดี๋ยวไปสอนอดีกว่าจะ8 โมงแล้วนะเนี่ย
จากยาบ้าจำนวน100,000 เม็ด ออกไปสู่ผู้เสพ อีกจำนวนมาก นอกจากเป็นการทำลายอนาคตของเยาวชนแล้ว เหตุการณ์ที่เป็นบาปทันตาเห็น กับพันตำรวจโทแสนก็บังเกิดขึ้น
อ้าวมาแต่เช้าเหรอเนี่ย
สวัสดีครับผู้กำกับ
โอ้เดี๋ยวนี้ขันแสงแล้วนะคุณเนี่ย
เดี๋ยวครับท่านมีวิทยุเข้ามาครับ ว่าไงครับ ดารา
ได้รับแจ้งจากเกี่ยวไปหา มีเหตุรถบรรทุกปูน 18 ล้อหลับในว40รถยนต์นั่งส่วนบุคคล BMW สีแดง ป้ายแดงพุ่งเข้าชนกลุ่มนักเรียนคณะเคารพธงชาติ เมื่อเวลาประมาณ 8 นาฬิกาที่ผ่านมา เป็นเหตุทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ 50 ราย และเสียชีวิตจำนวน 38 ศพ ย้ำมีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ 50 ราย และเสียชีวิตจำนวน 38 ศพ ทั้งหมดยังไม่ทราบนาม ช่วงนี้กู้ชีพเกี่ยวไปหาว10ต้องการว7
ทราบเลยให้ร้อยเวรว25ที่เกิดเหตุทราบสมาชิกท่านใดว4ร่วมข้างเคียง ขอบคุณครับ
ทราบครับทราบ0811
ท่านครับลูกเช้าผมเมื่อเช้านะลูกผมไปโรงเรียนเด็ก
มีอะไรลองมาดู ดีๆไว้ สารวัตรครับ
เอาสวัสดีจ้าไปเราไปที่เกิดเหตุเลยดีกว่า
สารวัตร ได้ยินที่เขาวอมาแล้วใช่ไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินป่ะเราออกกันมา
เดี๋ยวก่อนสารวัตร
เอาทำไมล่ะครับจ่า
ตอนนี้ลูกกับเมียสารวัตรอะอยู่ที่โรงพยาบาล
เอ้าเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เป็นตายเท่ากันไปดูเร็ว ผมกลับครับ
ว่าไงนะ
มีสายรายงานมาว่าคนที่ขนยาเสพติดไปให้เสี่ยเหมาเป็นสารวัตรจรินครับ
สารวัตรจรินเหรอ ผมไม่คิดนะว่าเขาจะเป็นคนอย่างนี้เนี่ย เราไปจับเขาดีกว่า ไปเลย
ครับ
ตำรวจที่ทุจริตในหน้าที่ก็ไม่ใช่ใครอื่น เขาคือ พันตำรวจโทแสนนับสิบหมื่น สารวัตรกองปราบ ที่หวังรวยทางลัด
อ้าวแสน สวัสดีครับผู้กำกับ ผมไม่คิดนะว่าคุณจะเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
อะไรเหรอครับ
ยาบ้าที่คุณจับได้มา คุณเอาไปขายกับเสี่ยเหมาเหรอ ผมผิดหวังมากเลยเนี่ย คุณทำให้กองปราบเราเสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ย จ่า จับเข้าไป คุณเตรียมคำแก้ตัวในศาลด้วย
เขาติดคุกสูญเสียครอบครัวอันเป็นที่รัก และหมดอิสรภาพจากการทำในครั้งนี้ แสนเม็ดแสนอัปยศแสนเจ็บปวด พันตำรวจโทแสน นับสิบหมื่น คนคิดผิด
การกระทำผิด และประพฤติมิชอบในวงราชการ ผู้ที่กระทำผิด จะไม่สามารถหนีพ้นความผิดตัวเองไปได้ มนุษย์ทุกคนไม่สามารถที่จะหลุดพ้นบ่วงกรรมของตัวเองไปได้ครับ การแสดงของพวกเราชาวอัสสัมชัญธนบุรี ก็ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ครับดูตัวละครแล้วก็ยอมรับว่ามีอยู่หนึ่งคนที่น่ากลัวก็คือเสี่ยเหมานะครับ ดูแล้วยอมรับว่าน่ากลัวจริงๆ
ค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะ
อีบ้า
วันนี้ไปไหนเฮ้ยนั่งดูก่อน เฮ้ยมีพูดทั่ว กำลังใจเขาหน่อย
บรรยายไปด้วย
สวัสดีครับตอนนี้นะครับอยู่ในป.ป.ช.นะฮะเดี๋ยวจะนำภาพไปชมการแสดงนะครับของละครสั้นนะครับ20 นาทีประมาณนี้นะฮะไปดูโรงเรียนอื่นบ้างเมื่อกี้ผ่านมาแล้วโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีเล่นดีมากเลยครับ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ครับทันสมัยที่สุดในประเทศไทยนะฮะ ลิฟต์กำลังเปิด เดี๋ยวดิจ้าแม่
ท้าย
ของเลยไม่เก็บของ
ของไม่หมดเลย
อีบะอีบะ เหรียญมาเลย
บอแซบ ไม่ถ่ายกูบ้างเหรอ
ลิฟต์กำลังปิด
กำลังปิด
โอ้โหเห็นไหมครับท่าน
ลิฟต์ขึ้น
ลิฟต์กำลังค้าง
ชั้น 3
สามแล้วมึงไม่ถ่ายน้องวะ
ประตูเปิด
ประตูเปิด
ไม่ออก